สวัสดีครับพี่น้องครับ อันมันเป็นจังไดมันเกิดอีหยังขึ้น
ตำบลก็มองแต่แม่มองเดี๋ยวเขาสิขามามองอันนี้แม่
พ่อครับ อันอยู่บ้านนี่มีหมอลำบ่ครับ สาวน้อยไหม
อยู่นี่ ของนี่ไง
แน่ อันนี้น้องฮีหยังครับนี่ อันนี้น้อย อันนี้น้อยฮีน้อยไอ้ โอ้ครับครับขอบคุณครับพ่อครับ
บ้านก็นานี่ละ
กลับขึ้นไปทางเส้นนี้บ่
กลับขึ้น โอ้กลับขึ้นพี่น้อง
ไงแม่เขามา
ว่าเข้ามาผิดนี่
เข้ามาพี่นี้ เข้ามาฮีหน่อยแต่บางคันอยู่ฮีใหญ่ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว โอ้เด้อโอ้ยตายตายตาย
มันไก่บ้านแล้วเราเหมือนน้องแม่บ้านบ่
เราเมื่อบาน
โอ้ยดิ
ว่าก็เราบ่ได้เห็นที่ใหญ่จ่อย โอ้ย
ไปเฮากลับไป
สันเอาน้ำน้ำ น้ำน้ำน้ำ
ไอ้ตัวน้ำแม่
น้ำก้นแล้วบัด
ผู้ใดจะน้ำเอา โอ้
มาที่ยังมามาเห็นโอ้
ฮีฮี
น้องฮีใหญ่กับฮีน้อย
แม่ข่อยออกเสียงเพี้ยนทำมาฮีหน่อย จะได้มาน้ำ
บ่เขาก็ขี่มาเขาก็นึกว่าเพิ่นหูแท้ๆว่า เออเขาก็ได้น้ำกลนมาเลย เอา มีผู้ใดลงมานำบ่ครับ
เขามาพี่ได้ครับ
แต่อย่ากลัวนะเออ เอามึงสิไปหอดใจเอาเธอมึงเป็นยัง
พี่น้องคะอันตำบลกับผ่านมาแล้วค่ะหน้าคือบ่จดมาหันหาเพื่อมีงานอยู่ตำบล มันเนี่ยก็ว่าแต่มีงานอยู่โรงเรียนโรงเรียนกับผ่านมาแล้ว วัดก็บ่มีหยังแม่เนี่ยแม่มีแต่ประตูโค้งซื่อๆอยู่บ่มีหยังเลย
เอาผู้ใดสิถอยรถก่อนเอา ผู้ใดสิถอยรถก่อน
เออคือส่งขึ้นยากแต่ลูกพี่เอ้าถอยแต่แม่
เอาแม่เอา
เออ
ผู้ใดสิไปก่อนเอาโอ้ยฮอดดี
ไปแล้ว มาตันเด้อครับเนี่ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วแต่รถใดฮอดดีบ่ออกก็บ่มีรถคันใดออกเลยต้องให้รถตามเท่านั้น
เออเอาเราเป็นผู้นำทาง
อืม
ทางจิตใจ
ก็ว่าแต่หูเนาะก็ขี่มาบ่มีกระดุดบ่มีหยังคือล่ะ
บ่มีหยังเลยตอน
เออบ่มีเบรกบ่มีสะดุดบ่มีจอดถามนะ
พอดีอีพอเราขี่รถไกลเนาะเขาจังหูจักว่าหมอลำเรียนอยู่ไส
อือเฮียก่อนนะเฮียใหญ่บัดน้องเฮียใหญ่แล้ววะ
เออบ้านน้องนี่ไง
อืม
เสียดายครับนี่ว่ะ
เฮาก็ กลับไปเลยบ่ เดี๋ยวพี่น้องคะ
เอากลับง่ายกว่าหมู่เลย
ตอนนี้ เราต้องกลับไปเฮียใหญ่นะคะ พี่น้องคะเนื่องจากว่าเฮามาเฮียหน่อย
เออแต่อยากหัวนะ เออก็เจ้าเล่นอยู่ฮีใหญ่แต่เขามาฮีหน่อยเนาะก็บ่พอแล้วติ
แม่น ก็บ่พอแล้ว อันผ่านวัดกันแล้วผ่านโรงเรียนกันแล้ว
นั่งรถได้เอาเอ้ยโอ้ยน้องหำเอ้ยพาแหงพาผู้เฒ่าขับรถนั่งรถ
ผ่านโรงเรียนกันแล้วแต่เบิ่งสิผ่านโรงเรียนเด้อพี่น้องเฮาออกจากวัดแล้วเฮาสิผ่านโรงเรียนเด้บัดนี้
ใช่แล้ว
เออตำบลคือสิบ่มีหยังดอกเงียบจิบลิบอยู่
แม่นอุตส่าห์อู้ขี่รถน้ำกลนกันจังซี่ล่ะมึงนี่จังซี่ล่ะไล่กันไปจังซี่ล่ะ
มันม่วนดีเด้
เฮาก็เว้ยเพิ่นก็ขี่เจ้าเอาเถอะล่ะเพิ่นคือยังหูจักทางนี่
มันเบรกก็บ่เบรกแม่
โอ้เฮาบ่ถามผู้ใดพร้อม
อืม
พอดีขี่มาตุ้มๆต่ำๆมาเฮาบ้านคือเงียบแท้คือบ่เห็นมีการมีงานซั่นนี่
เออ
จอดโรงเรียนแล้วก็แล้วเพิ่นก็คือบ่จอดว่างานอยู่โรงเรียนคือบ่แม่นเพิ่นขี่มาวัดวัดก็บ่มีหยัง
หั้นแหล้ว ในบ้านก็ตีไฟเลี้ยวใส่โรงเรียนบักคักเลยว่าแต่งานอยู่โรงเรียนเนาะ
เออเขาก็ตีไปเลี้ยวใส่แล้ว
มันกันเล่นเขาเล่นออกใส่แล้วโรงเรียนก็ได้
เออจังว่านี่แหล้ว
โอ้ยร้านซับผม
เออเดี๋ยวพาไปซะ
นี่โรงเรียนนี่พี่น้องคะ โรงเรียน
เดินใหญ่ๆจังซี่เนาะ
เดินแย่เขาก็คิดว่าเขาสิมาจัดอยู่โรงเรียนสิเนาะเบิ่งในแผนที่หมู่บ้านขาวๆมันหน่อยๆนั่นไหม
อันนี้โรงเรียนบ้านหนองฮี
อีหยัง
หนองฮี
เขาก็บอกว่า
บัวฮีซื่อ
อืม
บ่มีหน่อยมีใหญ่เด้
อืมได้แล้วพี่น้องตอนนี้นะคะ
จวดครับวันนี้เฮาก็จะไปบ้านต้นนาครับต้องขี่ไกลมาแล้วล่ะงานก็ได้ แต่ว่าเฮาบ่ใส่ได้สังเกตมึงว่ามันเป็นหม่องไหนนะ
อืม
อันบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้น่าจะเป็นอบตแม่นอีหลีอบตหนองบัวฮีครับ นี่อบตอำเภอพิบูลมังสาหาร
ผ่านมาแล้วก็ยังบ่มีงานเด้อบตก็บ่มี
ครับมื้อแลงนะครับ โอ้มาทนอุบลบ่ไกลกันครับ จากงานมานี่70กิโลพี่น้อง77กิโลครับ70มาแล้ว
พอกันจะได้สิกลับบ้านอยู่บ่มื้อนี้
กลับอยู่ดอกมันก็ห่างจากบ้านเรามัน60โล
จักแล้วว่าเราสิกลับมื้ออื่นเนาะ
ว่าติ
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่นี่
บ่รู้
โอ้ย
นี่นะครับทางบ้านเรา
บ่มื้ออื่นไปโพธิ์ศรีสุวรรณ
อ้าวเหรอ
มื้อฮื้อพุ่นเราจังสิกลับบ้าน
โอ้แม่นอยู่พรุ่งนี้ไกลไกลอยู่ดอก100กว่าโลอยู่ดอก
ไปแล้วพี่น้องคะจะพ่อไหม จะพ่อไหมพ่อหรือไม่พ่อเลี้ยวหรือไม่เลี้ยว
เลี้ยว
เลี้ยวไหมเลี้ยวไหมเลี้ยวไหมเอ้าเลี้ยวไหมเลี้ยวไหมไฟเลี้ยวก็ไม่ตีเอ้าเอ้า
เอ้า ดีแล้วนั่น
ตีแล้วบ่เนี่ยมาเห็นเนาะสองคันสามคันซ้อน
เอเวอเรสต์ข้างหน้าก็เจะบ่รู้เรื่องนำเนาะ
อืม
เขากำลังงงอยู่อีหยังวะ
ตีไฟเลี้ยวแล้วตอนนี้เลี้ยวซ้ายโอ้แม่นบ่ซ้ายบ่
เออซ้าย
ซ้ายละเลี้ยวซ้าย
เอาตีไฟเลี้ยวพี่น้องไฟเลี้ยวใส่
ไปแล้วพี่น้องคะฮีใหญ่เฮาสิพอบ่
เอ้าไอ้ต้น <laughs> จอดค่ากันอยู่บัดนี้หมอลำ
เอานี่ขบวนหมอลำกับพี่น้องห้างานนี่ล่ะเวลาบ่พองานก็จะเป็นสิล่ะนี่ สีขาวสีเทาสีดำสีแดงนะคะพี่น้องคะต่อกันเลยบัดนี้เอาจะได้บันเทิงแล้วทีนี้ <laughs> ถามทางกันเลยด้วยนะเนาะ พี่น้องคะจะบอกบ่ งานนี้ชมรมปักกดเด้นี่ โอ้แม่เพิ่นว่าไปทางพุ่นทางพุ่นเพิ่นว่า
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เอา แต่รถหมอลำ
ต้นบ่ไปนำบ่
เอาคนจอดเนี่ยนั่นแม่ฮักเพิ่นมัน
อ๋อ ไอ้ฮอดดีก็สิถามน่ะไปนี่แหละเพิ่นว่า
อันนี้ก็สิงงเลยเนาะเกิดอะไรขึ้น
โอ้รถมันยังไรคันแท้เนาะเขาก็สิว่า
มาก็งงเข้ามาแม่นบ่ นั่นอีหยังบ่แม่นบ่ อีหยังวะ
ถ้าเป็นไทยบ้านหนูรถคันแปลกๆมาเด็กหน่อยแล่นแตกสวดว่าซั่นเด้ คิดว่ารถตำรวจนะ
เอา
<laughs> ตำรวจเขามานอกเครื่องแบบสิแหม
เป็นหยังคือต้องแตกสวดๆออกมา
อ๋อมันหยันเนาะ
อย่างก็ต้องอยู่ในบ้านตัวเนาะแตกออกสวดๆทำไม
เอามันเล่นเขาป้าดิ
โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ยโอ้สบายเลยโอ้ยงานโอ้
โอ้ นี่บ่ มาแล้วบ่โอ้ยฮอดแล้วบ่
โอ้ยมาเด้อขวัญเอ้ย
โอ้ยเฮียอยู่พี่พี่น้องนี่ประตูวัดจังซี่จังมีงานอยู่โอ้ยเนาะ
โอ้ยเนาะโอ้ยเนาะ
พอแล้วพอแล้วงานพอแล้วโอ้ยเนาะก็จะพอ
ในที่สุด เราก็ถึงงานแล้ว แต่ว่าคือเป็นเงียบๆคือบ่มีหยัง
เขาเจ้าบ่ได้ทันเปิดเพลง
จะเพิ่งเปิดเดินติดลิขสิทธิ์
เออนั่นล่ะเขาเจ้าว่าโอ้ยถ่าย YouTube ก่อนจะค่อยเปิดเพิ่นว่า
สุขา5 บาท
โอ้ยคือว่าสุขา5 บาท
เพิ่นขายเบิดเบิดเฮียนบ่อันสุขานี่ขายเบิดห้องบ่ซั่นเด้5 บาทนี่ อ้าวหนูสุขา
5 บาทหรือ10 50 บาทวะ
5 บาทห่วย
เอาติใส่ตาสันเนาะเนี่ยบ่เห็นเว้ย โอ้ รถพ่วง
โอ้ยแม่นงานอยู่นี่ล่ะเห็นบ่มีรถขายของ
สุดยอดเลย
เอาสำหรับคนที่บ่ทันได้รู้จัก
นี่แหละมันจังมีงานโอ้
วัดบุรพาพี่น้องครับ วัดบุรพาตำบลหนองบัวฮีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ
หรือว่าบ้านฮีใหญ่พี่น้องคะ
หนองฮีใหญ่ครับ
วงเล็บเนาะบ้านน้องฮีใหญ่
เออบ้านน้องฮีใหญ่
บ้านน้องฮีใหญ่พี่น้องค่ะ โอ้ยมาถึงแล้วพี่น้องค่ะ
เอาในที่สุด เอากับเขามาในวัดแล้วนะครับ
โอ้นี่ล่ะฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้ย
โอ้ดีใจหลาย เออดีใจหลาย
วันนี้เขาก็บ่มีจีเพจนำงาทางเนาะปกติเขาเจ้าสิมาฮอดก่อนใช่ไหมก็สิมีคนส่งมาให้โอ้มีนี่ล่ะหันยิงเป่าตุ๊กตา
วันนี้อันหมอลำอันโอ้ยทางกันหน่อยๆเนาะแต่รถคันใหญ่ๆบัดมาจังไดเนาะ
แล้วรถ รถที่เขาทางใดซั่นเนี่ย จอดใกล้ๆแท้ๆเลยมวยกับไปเอา เครื่องใกล้ๆบัดนี้ โอ้ แม่แม่เรานั่งไปตาเมื่อย
เพิ่นก็งงเลยเนาะอีหยัง
เออบ่ดอก บ้านหนูคือกันแต่เห็นรถแปลกๆมาจนที่บ่เคยเห็นกับที่แน่มันสินะ
เอกลักษณ์บ้านเฮาก็จับของอันนี้เนาะบุญคุณลาน
สอยดาวอุ้ยแม่ของแม่
โอ้โฮมหลายแท้วันนี้
บ่ได้สอยได้จักอันเลยเนาะเสียเบรกขึ้นทั้งหันนะ
โอ้มีโฮมนอนพร้อมดีเลย คุณ
โอ้ยมื้อนี้นอนนี่แล้วเฮา
นอนบ่
นอน
นอนก็นอนเด้
บ่มันมีหมองจอดนะมันมีโฮมมีหยัง
เกี่ยว
มันสิได้อาบน้ำแต่เป็น
แล้วบ่ส่งปูดมาเนาะก็เลยหาบ่พอพี่น้องเอ้ย
เอาพี่น้องคะนี่ละเวทีห้องก็น่าจะตั้งนี่แหละเพราะว่ามีแค่เดินนี่เดินเดียว
ใช่แล้ว
นี่ นี่นะคะ นี่อ่ะพี่น้องคะก็มาหอดเป็นทีเป็นเถิงโอ้หอดเป็นเถิงโอ้
หอดถึงที่เรียบร้อย
หอดเออไปหอดเนี่ยก่อนนะหอดถึงที่เป็นที่เรียบร้อยป่ะ
เออนี่ล่ะ
พี่น้องจะได้พบกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยว จอดรถซะก่อน
คุณ Official เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีนะคะพี่น้องค่ะ
ไปลงไปหมองจักหน่อยก่อน
เออไปของหนูเดี๋ยว11 นาทีแล้วเจ็บมือ
เอาติ
พาไปนอนน้ำปลาติ๋ว
<laughs> มันคือพวกเอิ้นดี
นี่ลาทีมงานปรากฏของ
เออพอดีมีแม่แก้มอยู่นำ
นี่ลาสิได้หัว
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับเอ้ยสุดยอดเลย โอ้ไม่ยังคืองามจังเนี่ยดีเห็นบ่มันเป็นอันนี้โอ้ที่พักไม่ธรรมดาครับรีสอร์ทระดับ5 ดาวเนี่ยเป็นไดเอาผู้ปอขึ้นมาถือ
แล้วมีบ้านเจ้าภาพได้
เอาเหรอ
แม่นบ่
เออพอดีแล้วมันนี่นอนหนางานนี่นี่พี่น้องม่วนครับพี่น้องม่วนม่วนอุ้ยโรงแรมมีฮอดอันนี้ให้เมืองพร้อมปะสวยน่ารักดีวังเวียงรีสอร์ทครับผมอ๋อต้นไทรรีสอร์ท <laughs> ต้นไทรรีสอร์ท <laughs> โอ้ผู้ใดคือเห็ดหมองนอนไว้ดีแท้เขามีไฟไหม
มี
เอาเหรอ
มีทุกจุดห้องน้ำมีสี่มุม
เอาแม่ก็นอนหนางานติมันโอ้ใครอยู่มีหมูแล้วพ่อได้หัว
เข้าไปหาแนวกินก่อนว่าหิวเก่า
เออเนาะ
ที่เหลือ
สั่งแก๊บครับสั่งแก๊บสั่งแก๊บไอ้โทรหาดูสั่งแก๊บ <laughs> อย่ามาแก๊บตัวไปแต่ทางเขาบ้านยังหาว่าพออยู่สั่งแก๊บไปดิ <laughs> เอาพอกันคลิปต่อไปครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องบาร์เพื่อเชียวครับ เออครับผมสวัสดีครับ